คน 12 ประเภทที่คุณไม่ควรยื่นมือเข้าช่วยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าไม่อยากชีวิตพังและมีปัญหา การเป็นคนใจดีและมีเมตตาเป็นสิ่งที่ดีแต่การช่วยเหลือผิดคนอาจทำให้ชีวิตของคุณต้องเจอกับปัญหาใหญ่บางคนไม่เพียงแต่ไม่เห็นคุณค่าในความช่วยเหลือของคุณแต่ยังอาจฉุดคุณลงไปสู่ปัญหาโดยที่คุณไม่รู้ตัว ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 12 ประเภทของคนที่คุณไม่ควรยื่นมือเข้าช่วยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะการช่วยเหลือพวกเขาอาจทำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียทรัพย์เสียเวลาและแม้กระทั่งทำให้ชีวิตของคุณพังลง 1. คนที่ไม่รู้จักบุญคุณและคิดว่าทุกอย่างเป็นสิทธิที่ควรได้รับ บางคนไม่ได้มองว่าความช่วยเหลือของคุณเป็นน้ำใจ แต่กลับคิดว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเขาควรได้รับ พวกเขาจะไม่เคยขอบคุณไม่เห็นคุณค่าและเมื่อได้รับความช่วยเหลือพวกเขาจะยังคงต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่เคยพยายามช่วยตัวเองเลย ลักษณะของคนประเภทนี้ มักจะพูดว่าก็ต้องช่วยอยู่แล้วนี่ หรือมันเป็นหน้าที่ของเธอ ไม่เคยกล่าวคำขอบคุณหรือแสดงความซาบซึ้ง เมื่อได้รับการช่วยเหลือแล้วก็จะกลับมาเรียกร้องอีกเรื่อยๆ ถ้าคุณปฏิเสธพวกเขาจะมองว่าคุณเป็นคนใจแคบ ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะพวกเขาไม่เคยเรียนรู้ที่จะยืนด้วยตัวเอง และเมื่อคุณช่วยมากขึ้น พวกเขาจะยิ่งพึ่งพาคุณมากขึ้น จนคุณต้องแบกรับภาระไปตลอด ในที่สุดเมื่อคุณหมดแรงและหยุดช่วยพวกเขาจะโทษคุณแทนที่จะโทษตัวเองที่ไม่เคยพยายามช่วยตัวเองเลย 2. คนที่ชอบสร้างปัญหาให้ตัวเองแล้วเรียกร้องให้คนอื่นช่วย บางคนมีพฤติกรรมที่นำพาตัวเองไปสู่ปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช่นใช้เงินฟุ่มเฟือย โดยไม่วางแผนทำตัวไม่มีวินัย หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจทำให้ชีวิตพังพวกเขาไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองแต่จะคอยเรียกร้องให้คนอื่นช่วยเหลือเมื่อปัญหามาถึง ลักษณะของคนประเภทนี้ ใช้จ่ายเงินเกินตัวติดหนี้แล้วมาขอความช่วยเหลือ ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่คิดแก้ไขนิสัยของตัวเอง มักมีปัญหาชีวิตตลอดเวลาและขอให้คุณช่วยเหลือบ่อยๆ ถ้าคุณช่วยพวกเขาจะกลับไปทำผิดแบบเดิมอีก ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะการช่วยเหลือคนประเภทนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้น แต่กลับทำให้พวกเขาใช้ชีวิตแบบขาดความรับผิดชอบมากขึ้น เรื่อยๆ พวกเขาจะคิดว่าไม่ต้องกังวล เพราะเดี๋ยวก็มีคนช่วยอยู่ดี และสุดท้ายคุณจะเป็นคนที่แบกรับปัญหาของพวกเขาแทน 3. คนที่เอาความใจดีของคุณไปใช้เป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ บางคนไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ แต่พวกเขามองว่าความใจดีของคุณเป็นช่องทางในการหาประโยชน์ พวกเขาอาจใช้คำพูดหวานๆ หรือทำให้คุณรู้สึกผิด เพื่อให้คุณยอมช่วยเหลือพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะสามารถจัดการปัญหานั้นได้ด้วยตัวเอง ลักษณะของคนประเภทนี้ ทำตัวเป็นเหยื่อเสมอเพื่อให้คุณรู้สึกสงสาร พูดจาหว่านล้อมหรือทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ช่วยแสดงว่าคุณเป็นคนใจร้าย ขอยืมเงินโดยไม่มีความตั้งใจจะคืน ใช้คุณเป็นทางลัดสู่ความสะดวกสบายของพวกเขา ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะพวกเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นผู้ช่วย แต่เป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์และเมื่อคุณให้ความช่วยเหลือครั้งหนึ่ง พวกเขาจะกลับมาหาคุณซ้ำๆจนกว่าคุณจะไม่มีอะไรให้พวกเขาอีกแล้ว และเมื่อถึงจุดนั้นพวกเขาจะจากไปโดยไม่เหลียวหลัง 4. คนที่ชอบเล่นบทเหยื่อตลอดเวลา บางคนมักทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อในทุกสถานการณ์ พวกเขาจะเล่าเรื่องชีวิตของตัวเอง ให้ดูน่าสงสารเสมอ เพื่อให้คุณรู้สึกผิด และต้องช่วยเหลือพวกเขาแม้ว่าความจริงแล้วปัญหาที่พวกเขาเจอจะเกิดจากตัวพวกเขาเอง ลักษณะของคนประเภทนี้ ชอบบ่นว่าตัวเองโชคร้ายถูกเอาเปรียบ หรือไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่เคยรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเอง มักใช้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกสงสารเช่น ฉันไม่เหลือใครเลย หรือไม่มีใครเข้าใจฉัน ถ้าคุณช่วยพวกเขาก็จะยังคงอยู่ในสถานะเหยื่อและกลับมาขอความช่วยเหลืออีก ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้ต้องการแก้ปัญหาจริงๆ พวกเขาแค่ต้องการใครสักคนมาคอยดูแล พวกเขา และถ้าคุณช่วยพวกเขามากขึ้น พวกเขาจะยิ่งทำให้ตัวเองดูน่าสงสารกว่าเดิม เพื่อให้คุณช่วยต่อไป 5. คนที่มีแต่ข้ออ้างแต่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย บางคนมักบ่นว่าชีวิตตัวเองไม่ดีอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เมื่อถึงเวลาต้องลงมือทำ พวกเขากลับมีข้ออ้างเสมอเช่น มันยากเกินไป หรือฉันไม่มีเวลา คนเหล่านี้ต้องการให้คุณช่วยทำทุกอย่างแทนพวกเขา โดยที่พวกเขาไม่ต้องพยายามเอง ลักษณะของคนประเภทนี้ ชอบพูดว่าฉันอยากทำ แต่มักจะผลัดวันประกันพรุ่งไม่เริ่มต้นทำอะไรจริงจัง เวลาล้มเหลวพวกเขาจะโทษสถานการณ์หรือโทษคนอื่น ถ้าคุณช่วยพวกเขาจะยังคงใช้ข้ออ้างเดิม และไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะต่อให้คุณช่วยมากแค่ไหนพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่เดิม ไม่พัฒนา และไม่รับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองสุดท้าย คุณจะเสียทั้งเวลาและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ 6. คนที่เห็นแก่ตัวและไม่เคยช่วยเหลือใครเลย คนบางคนต้องการให้ทุกคนช่วยเหลือพวกเขาแต่พวกเขาไม่เคยคิดจะช่วยเหลือใครกลับเลยพวกเขาจะเข้าหาคุณเมื่อมีปัญหา และเมื่อปัญหาผ่านไปพวกเขาก็จะหายไปทันที ลักษณะของคนประเภทนี้ ขอให้คุณช่วยเหลือแต่ไม่เคยช่วยเหลือคุณเมื่อคุณต้องการ ไม่สนใจความรู้สึกหรือปัญหาของคนอื่น มักจะให้เหตุผลว่าฉันยุ่ง หรือฉันไม่มีเวลาเมื่อต้องช่วยคนอื่น ถ้าคุณช่วยพวกเขาจะใช้คุณเป็นเครื่องมือแต่จะไม่ให้คุณค่ากับคุณ ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะพวกเขาไม่ได้เห็นค่าคุณเลยพวกเขาแค่ต้องการใช้ประโยชน์จากคุณและเมื่อคุณไม่มีประโยชน์ต่อพวกเขาแล้วพวกเขาก็จะจากไปโดยไม่สนใจคุณเลย 7. คนที่ชอบสร้างดราม่าและทำให้ชีวิตคนอื่นวุ่นวาย บางคนมีพฤติกรรมชอบสร้างปัญหาและทำให้ชีวิตของคนรอบข้างเต็มไปด้วยความวุ่นวายพวกเขาชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น ชอบนินทาและมักทำให้เกิดเรื่องดราม่าตลอดเวลา ลักษณะของคนประเภทนี้ ชอบพูดถึงเรื่องแย่ๆของคนอื่นและสร้างความขัดแย้ง มักจะเป็นต้นเหตุของปัญหาในกลุ่มเพื่อนหรือที่ทำงาน ถ้าคุณช่วยพวกเขาจะพยายามดึงคุณเข้าไปในเรื่องดราม่าของพวกเขา เวลามีปัญหาพวกเขามักทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่กว่าความเป็นจริง ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาจะทำให้คุณถูกดึงเข้าสู่ปัญหาโดยไม่จำเป็นและอาจทำให้คุณเสียชื่อเสียงหรือเสียความสัมพันธ์กับคนอื่นไปด้วย 8. คนที่โกหกเป็นนิสัยและใช้คำพูดหลอกลวงเพื่อให้คุณช่วยเหลือ บางคนไม่มีความจริงใจและใช้คำโกหกเพื่อทำให้คุณรู้สึกสงสารหรือเห็นใจพวกเขาอาจแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อให้คุณช่วยเหลือหรือทำให้คุณเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานการณ์ของพวกเขา ลักษณะของคนประเภทนี้ มักเปลี่ยนเรื่องราวไปเรื่อยๆให้ตัวเองดูเป็นฝ่ายถูก ชอบพูดจาสวยหรูเพื่อให้คุณเชื่อและยอมช่วย ถ้าคุณช่วยพวกเขาจะใช้คุณเป็นเครื่องมือในการหลอกคนอื่นต่อไป เวลาถูกจับได้พวกเขาจะปฏิเสธและโทษคนอื่น ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะพวกเขาอาจใช้ความช่วยเหลือของคุณไปทำเรื่องผิดศีลธรรม หรือทำให้คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาที่คุณไม่ควรยุ่งเกี่ยว 9. คนที่ชอบใช้กำลังหรือพฤติกรรมก้าวร้าวเพื่อควบคุมคนอื่น บางคนใช้ความรุนแรงหรือพฤติกรรมก้าวร้าวเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการพวกเขาอาจใช้อารมณ์ข่มขู่คนรอบข้างหรือใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา ลักษณะของคนประเภทนี้ ใช้ความโกรธหรือความรุนแรงเป็นเครื่องมือในการควบคุมคนอื่น ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิดและมักโทษคนอื่นเสมอ ถ้าคุณช่วยพวกเขาจะยิ่งมีอำนาจและกล้าทำพฤติกรรมแย่ๆต่อไป อาจทำให้คุณตกอยู่ในอันตราย ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะพวกเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองและการช่วยเหลือพวกเขาอาจทำให้คุณตกเป็นเหยื่อของพฤติกรรมก้าวร้าวของพวกเขาเอง 10. คนที่ทำผิดศีลธรรมและไม่เคยสำนึกผิด บางคนมีพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นการโกงการหลอกลวง หรือการทำร้ายผู้อื่นแต่พวกเขาไม่เคยสำนึกผิดและมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ ลักษณะของคนประเภทนี้ ไม่มีความรู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำมักหาเหตุผลมาสนับสนุนพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมของตัวเอง ถ้าคุณช่วยพวกเขาอาจใช้คุณเป็นเครื่องมือในการทำเรื่องผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรม ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะคุณอาจถูกดึงเข้าไปในพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรม และอาจส่งผลเสียต่อชื่อเสียงและอนาคตของคุณเอง 11. คนที่หลอกใช้ความสัมพันธ์เพื่อผลประโยชน์ บางคนเข้าหาคุณเพียงเพราะพวกเขาต้องการบางสิ่งจากคุณไม่ว่าจะเป็นเงินความช่วยเหลืออำนาจ หรือชื่อเสียง พวกเขาจะพยายามทำตัวเป็นมิตร หรือแม้แต่แสร้งทำเป็นรักคุณแต่แท้จริงแล้ว พวกเขาแค่ต้องการใช้คุณเป็นบันไดเพื่อไปสู่เป้าหมายของตัวเอง ลักษณะของคนประเภทนี้ ทำดีเฉพาะตอนที่ต้องการอะไรบางอย่างจากคุณ มักอ้างว่าตัวเองรักและหวังดีกับคุณแต่ไม่เคยทำอะไรให้คุณเลย หายตัวไปทันทีเมื่อพวกเขาได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ถ้าคุณช่วยพวกเขาจะกลับมาใช้คุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่มีความจริงใจ ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่ถูกทอดทิ้งและเสียใจการคบหากับคนเหล่านี้ จะทำให้คุณรู้สึกหมดพลังและเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์คุณควรเลือกอยู่กับคนที่รักคุณจริงๆ และไม่ได้เข้ามาเพราะผลประโยชน์ 12. คนที่ไม่มีความรับผิดชอบและทำให้ชีวิตคุณยุ่งเหยิง บางคนใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่หรือชีวิตของตัวเอง และเมื่อเกิดปัญหาพวกเขาจะโยนภาระให้กับคนอื่น พวกเขาอาจเป็นเพื่อนญาติหรือคนรู้จักที่มักพึ่งพาคุณตลอดเวลาโดยไม่เคยคิดจะดูแลตัวเอง ลักษณะของคนประเภทนี้ มักจะทำเรื่องผิดพลาดซ้ำๆ และให้คนอื่นมาช่วยแก้ไขปัญหาให้ ไม่เคยรับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเอง ชอบทำให้ชีวิตคนรอบข้างยุ่งเหยิงเช่นก่อนนี้ โดยไม่คิดจะใช้คืน หรือทำผิดพลาดในที่ทำงานแล้ว ให้คนอื่นช่วยแบกรับ ถ้าคุณช่วยพวกเขาจะไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดและจะกลับมาขอความช่วยเหลืออีก ทำไมคุณไม่ควรช่วยพวกเขา เพราะพวกเขาจะดึงคุณลงไปสู่ปัญหาของพวกเขา โดยไม่จำเป็นคุณอาจเสียเวลาเงินทอง และพลังงานไปกับการช่วยเหลือคนที่ไม่คิดจะแก้ไขตัวเอง ในที่สุดพวกเขาอาจทำให้คุณต้องเดือดร้อนทั้งทางกายและใจ สรุป การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีแต่คุณต้องเลือกช่วยให้ถูกคนมิฉะนั้น คุณอาจตกเป็นเหยื่อของคนที่ไม่รู้จักคุณค่า และไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองการปฏิเสธ ช่วยเหลือบางคนไม่ใช่ความใจร้ายแต่เป็นการปกป้องตัวเองจากปัญหาและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต จงเลือกอยู่กับคนที่มีความรับผิดชอบซื่อสัตย์และให้เกียรติคุณ เพราะพวกเขาจะเป็นแรงสนับสนุนที่แท้จริงในการใช้ชีวิตของคุณ